สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเล่าเรื่องคืนหลอน กับผมพรชัยนะครับ คืนนี้เราจะพาทุกท่านสัมผัสความหลอนที่ใกล้ตัวกว่าที่คิด กับเรื่องราวที่อาจเกิดขึ้นกับใครก็ได้ ที่กำลังมองหาบ้านเช่า วันนี้เราได้รับเกียรติจากผู้ประสบเหตุการณ์ขนหัวลุกด้วยตัวเองครับ น้องมิ้น นักศึกษาสาวที่เพิ่งย้ายเข้ามาเช่าบ้านหลังหนึ่งครับ สวัสดีครับน้องมิ้น
สวัสดีค่ะพี่พรชัย สวัสดีคุณผู้ฟังทุกคนด้วยนะคะ มิ้นดีใจที่ได้มาเล่าประสบการณ์น่ากลัวนี้ให้ฟัง มันเป็นเรื่องที่มิ้นไม่อยากจำเลยค่ะ แต่ต้องเล่าเพื่อให้ทุกคนระมัดระวัง
น้องมิ้นครับ แค่ฟังชื่อเรื่องก็รู้สึกไม่สบายใจแล้ว บ้านเช่าซ่อนศพ กลิ่นเน่าที่ตามติด นี่บ้านอยู่ที่ไหนครับ แล้วทำไมน้องมิ้นถึงเลือกเช่าหลังนี้
บ้านอยู่แถวชานเมืองค่ะพี่พรชัย มิ้นเพิ่งย้ายมาเรียนมหาวิทยาลัยที่กรุงเทพ หาบ้านเช่าอยู่ งบประมาณจำกัด พอดีเห็นประกาศบ้านหลังนี้ ราคาถูกมากค่ะ ถูกกว่าปกติเยอะเมื่อเทียบกับบ้านอื่นในย่านเดียวกัน ทำเลก็ดี ใกล้มหาลัย เดินทางสะดวกมาก ก็เลยคิดว่าดีเลยค่ะ ตอนไปดูบ้านครั้งแรก พี่เจ้าของบ้านพูดจาดีโน้มน้าวเก่ง อัธยาศัยดีเป็นพิเศษ พอพาชมก็เรียบเร่งพอสมควร เหมือนไม่อยากให้เราดูนานๆ ส่วนตัวบ้านก็ดูสะอาดสะอ้าน เหมือนเพิ่งทำความสะอาดครั้งใหญ่มา ตอนกลางวันแสงสว่างจ้าส่องเข้ามาในบ้าน ก็เลยไม่ได้มีอะไรผิดสังเกต มิ้นเลยตัดสินใจเช่าทันที ไม่ได้คิดอะไรเลย เพราะคิดว่าได้บ้านทำเลดีราคาถูกขนาดนี้หายากแน่ๆ
แล้วหลังจากย้ายเข้าไปอยู่ เกิดอะไรขึ้นบ้างครับน้องมิ้น
พอเริ่มย้ายของเข้ามาอยู่นะคะพี่พรชัย วันแรกๆก็ยังไม่เท่าไหร่ ยังไม่ได้รู้สึกอะไรผิดปกติมาก เพราะยุ่งกับการจัดของ พออยู่ได้ประมาณ2-3วันเท่านั้นแหละค่ะ มันเริ่มมี กลิ่นแปลกๆค่ะพี่ เหมือนกลิ่นเหม็นเน่าค่ะ เหมือนกลิ่นซากอะไรบางอย่างที่ตายมานาน กลิ่นจะออกแนวคาวๆหวานๆปนกันทำให้คลื่นไส้อยากอาเจียน ตอนแรกมิ้นคิดว่าเป็นหนูตายหรืออะไรตายแถวๆบ้าน พยายามหาที่มาของกลิ่น หาทุกซอกทุกมุม ตั้งแต่ในตู้ ใต้เตียง หลังตู้เย็น แต่ก็ไม่เจออะไรเลยค่ะ ไม่มีแม้แต่ร่องรอยของสัตว์ตาย ยิ่งตอนกลางคืนนะคะพี่ กลิ่นยิ่งแรงขึ้นค่ะ ยิ่งดึกกลิ่นยิ่งชัดเจนขึ้นเรื่อยๆจนบางคืนคือกลิ่นมันคลุ้งไปทั้งบ้านเลยค่ะพี่พรชัย กลิ่นแรงมาก กลิ่นติดจมูกตลอดเวลา ไม่ว่าจะอยู่มุมไหนของบ้านก็ได้กลิ่นนี้ตลอด มิ้นต้องจุดเทียนหอม จุดทีละหลาย ๆ อันก็เอาไม่อยู่จริง ๆ ค่ะ กลิ่นเหม็นเน่าแรงกว่าทุกอย่างทำให้มิ้นรู้สึกอึดอัด หายใจไม่ออก เวียนหัว คลื่นไส้ไปหมด
แล้วน้องมิ้นทำยังไงครับ พอเจอเรื่องกลิ่นแปลกๆ แบบนี้ ความรู้สึกตอนนั้นเป็นยังไงบ้างครับ
มิ้นรู้สึกเริ่มหลอนแล้วค่ะพี่ จิตตกมาก เลยโทรหาพี่เจ้าของบ้าน เล่าเรื่องกลิ่นให้เขาฟัง เขาก็ทำท่าตกใจ แล้วบอกว่าจะรีบส่งคนมาดูให้ มิ้นก็รออยู่หลายวัน ไม่มีใครมาค่ะ โทรตามก็บ่ายเบี่ยงตลอด บอกไม่ว่างบ้าง คนงานไม่ว่างบ้าง สารพัดจะอ้าง จนมิ้นเริ่มรู้สึกว่าเขาจงใจหลีกเลี่ยงแล้ว พอกลิ่นแย่ลงเรื่อยๆ มิ้นตัดสินใจทำความสะอาดบ้านครั้งใหญ่ กวาด ถู ล้าง เช็ด ทุกซอกมุม เปิดประตูหน้าต่างระบายอากาศตลอด แต่ก็ไม่หายค่ะ กลิ่นยังวนเวียนอยู่ ยิ่งทำความสะอาด กลิ่นยิ่งคลุ้ง เหมือนมาจากใต้พื้นบ้าน หลังจากนั้นก็เริ่มมีเรื่องแปลกๆ อื่นๆ ตามมา ซึ่งน่ากลัวกว่าแค่กลิ่นเหม็นเน่าอีกค่ะ
เรื่องอะไรครับ เล่าให้คุณผู้ฟังฟังหน่อยได้ไหมครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นอีก
มีอยู่คืนนึงค่ะพี่ มิ้นนอนอยู่ดีๆ ประมาณตี 2 ตี 3ได้ยินเสียงน้ำหยด ดังติ๋ง ติ๋ง ติ๋ง มาจากในห้องน้ำ เสียงดังชัดเจนเหมือนหยดลงบนพื้นกระเบื้อง มิ้นคิดว่าก๊อกน้ำไม่ได้ปิดสนิท หรือท่อน้ำรั่ว เลยเดินไปดู พอถึงห้องน้ำไม่มีเสียงน้ำหยดแล้ว ก๊อกน้ำปิดสนิท ไม่มีร่องรอยรั่วซึม มิ้นยืนงงๆ เดินกลับมานอน พอทิ้งตัวลงเตียงเท่านั้นแหละค่ะ เสียงน้ำหยดก็ดังขึ้นมาอีก ดังจากห้องน้ำเหมือนเดิม เสียงติ๋ง ติ๋ง ติ๋ง ดังต่อเนื่อง เหมือนจงใจให้ได้ยิน พอเราไปดูหยุด พอเรากลับมา ก็กลับมาอีก
แล้วน้องมินทำยังไงครับ ความรู้สึกตอนนั้นคงจะแย่มากๆเลยใช่ไหมครับ
มิ้นขนลุกไปทั้งตัวค่ะพี่ ชาไปหมด รู้เลยว่าไม่ปกติแล้ว ไม่มีทางเป็นหนูหรือเสียงน้ำรั่วธรรมดาแน่ๆ มิ้นเลยเอาผ้าห่มคลุมโปง มิดหัว พยายามข่มตาหลับจนเช้า พยายามไม่คิดถึงเสียงนั้น ไม่คิดถึงกลิ่น ไม่คิดถึงอะไรเลย อีกคืนนึงค่ะพี่ อันนี้หนักกว่าเดิม มิ้นกำลังนอนอ่านหนังสือบนเตียง ประมาณเที่ยงคืน บ้านเงียบสนิท จู่ๆก็ได้ยินเสียงเหมือนคนกำลังเดินลากเท้า ดังครืด ครืด ครืด มาจากชั้นล่าง เสียงดังครืด ครืด ครืด เหมือนคนเดินลากเท้าหรือลากอะไรหนักๆบนพื้น เสียงดังชัดเจนมาก
แล้วน้องมิ้นมั่นใจใช่ไหมครับว่ามันไม่ใช่เสียงจากบ้านข้างๆ หรือสัตว์อะไร
มั่นใจค่ะพี่100%เสียงอยู่ในบ้านมิ้น บ้านข้างๆเงียบกริบ มิ้นพยายามฟังดีๆ เสียงเดินวนห้องรับแขก บางทีก็เหมือนเสียงจะขึ้นบันไดมาชั้นสอง มิ้นยิ่งกลัว ตอนนั้นมิ้นใจเต้นแรงมาก คิดว่าเป็นขโมยแน่ๆ คว้าโทรศัพท์โทรหาเพื่อน เล่าด้วยเสียงสั่นๆ เพื่อนตกใจ บอกให้หาอะไรป้องกันตัว หรือไม่ก็รีบวิ่งออกจากบ้าน แต่มิ้นไม่กล้าลงไปดู ขาสั่นไปหมด มิ้นแอบฟังอยู่บนเตียง เอาผ้าห่มคลุมโปง เสียงเดินวนอยู่เป็นชั่วโมง เสียงครืด ครืด ครืด ดังไม่หยุด จนกระทั่งค่อยๆเงียบไปเอง พอเสียงหายไป มิ้นก็ยังไม่กล้าลุกไปไหน จนสว่างคาตาถึงได้ลุกจากเตียง พอเช้ามิ้นรีบโทรหาพี่เจ้าของบ้าน บอกไม่ไหวจะย้ายออก เขายังบ่ายเบี่ยง บอกให้ลองอยู่ก่อน หรือจะลดค่าเช่าให้ แต่ต้องไม่ได้ทำอะไรดีขึ้น มิ้นเลยตัดสินใจจะย้ายออกให้เร็วที่สุด แต่เรื่องที่พีคที่สุดเกิดขึ้นตอนมิ้นตัดสินใจย้ายออก และกำลังเก็บของค่ะ
ครับ แล้วเจออะไรครับน้องมิ้น
ตอนเก็บของที่ห้องครัว มิ้นสังเกตเห็นว่าพื้นกระเบื้องตรงมุมห้องครัวดูแปลกๆ เหมือนถูกปูทับไว้ไม่เรียบร้อย ยาแนวสีแปลกๆ เหมือนมีรอยปะซ่อมแซมไม่เนียนตา ด้วยความอยากรู้มิ้นลองงัดดู เอาช้อนเหล็กแงะ ปรากฏว่างัดออกได้ง่าย พอเปิดกระเบื้องขึ้นมาเท่านั้นแหละค่ะ กลิ่นเหม็นเน่าที่ตามหลอกหลอนมิ้นมาตลอด มันพุ่งขึ้นมาเลยค่ะ แรงมาก แรงกว่าทุกครั้งที่เคยได้กลิ่น เหม็นจนแทบอ้วก กลิ่นรุนแรงจนแสบจมูก แสบตาไปหมด พอส่องไฟฉายลงไป มิ้นเห็นอะไรบางอย่างอยู่ข้างล่าง เป็นถุงดำๆขนาดใหญ่ มีน้ำเหลืองๆซึมออกมา เหนียวคล้ายน้ำเหลืองเน่าเปื่อย ตอนนั้นมิ้นคิดว่าเป็นซากสัตว์ขนาดใหญ่ หรือของเน่าเสีย กลิ่นแรงจนทนไม่ไหว มิ้นเลยถอยออกมาตั้งสติ มิ้นเลยตัดสินใจโทรแจ้งตำรวจ
แล้วตำรวจมาตรวจสอบแล้วเจออะไรครับ
พอตำรวจมาถึงดูตรงที่มิ้นบอก เขาก็เจออะไรแข็งๆ แล้วก็เจอโครงกระดูกมนุษย์ค่ะพี่ อยู่ข้างล่างนั้นจริงๆ ตำรวจบอกว่าเป็นศพที่ถูกฝังไว้ใต้พื้นบ้านมานานแล้ว น่าจะถูกฝังมาไม่ต่ำกว่า 10-20 ปี นั่นแหละค่ะพี่พรชัย ที่มาของกลิ่นเหม็นเน่าที่ตามหลอกหลอนมิ้นมาตลอด วิญญาณของผู้เสียชีวิตอาจยังวนเวียนอยู่ในบ้าน เพราะศพยังไม่ได้รับการปลดปล่อย
โอ้โห ขนลุกไปหมดเลยนะครับน้องมิ้น แสดงว่าบ้านหลังนั้นมีคดีฆาตกรรม หรือมีคนเสียชีวิตแล้วถูกฝังอำพรางศพไว้ใช่ไหมครับ น่ากลัวจริงๆครับ
ใช่ค่ะพี่ ตำรวจกำลังสืบสวนหาข้อมูลเพิ่มเติมว่า ผู้ตายเป็นใคร เกิดอะไรขึ้น และใครลงมือ ส่วนพี่เจ้าของบ้านก็หายเงียบไปเลยติดต่อไม่ได้ มิ้นเลยต้องย้ายออกทันที ไม่ขออยู่แม้แต่วินาทีเดียวไม่กล้ากลับไปเอาของที่เหลือ ให้เพื่อนช่วยขนให้หมดเลย หลังจากนั้นมิ้นก็หลอนไปพักใหญ่ นอนไม่หลับ คิดแต่ถึงกลิ่นและภาพในหลุม ข่มตาหลับทีไรก็จะเห็นภาพโครงกระดูกกับน้ำเหลืองเหลืองๆลอยขึ้นมาตลอด มิ้นเลยต้องกลับไปอยู่กับพ่อแม่พักหนึ่ง ให้จิตใจสงบ กว่าจะกลับมาใช้ชีวิตปกติได้ก็ใช้เวลานานพอสมควร มันเป็นฝันร้ายที่สุดในชีวิต
เรื่องราวของน้องมิ้นนี่เป็นอุทาหรณ์สอนใจเลยนะครับ การหาบ้านเช่าเราต้องตรวจสอบให้ดีๆ ไม่ใช่แค่ราคาถูก แต่ต้องดูประวัติหรือสังเกตสิ่งผิดปกติอื่น ๆ ด้วย
ใช่เลยค่ะพี่ ตั้งแต่นั้นมามิ้นเข็ดเลยค่ะ ไม่กล้าเช่าบ้านที่ราคาถูกผิดปกติอีกเลย หรือถ้าจะเช่าก็ต้องตรวจสอบประวัติให้ดี เพราะบางครั้งกลิ่นหรือเสียงที่เราคิดว่าปกติ อาจเป็นสัญญาณเตือนภัยก็ได้นะคะ
ขอบคุณน้องมิ้นมาก ๆ นะครับ
ยินดีมากค่ะพี่พรชัย หวังว่าเรื่องของมิ้นจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ จะได้ระมัดระวังกันไว้ค่ะ
และสำหรับคุณผู้ฟังทุกท่านที่ชอบเรื่องเล่าหลอนๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่พลาดเรื่องเล่าสุดหลอนในตอนต่อไป และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ คืนนี้ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดีนะครับ สวัสดีครับ